กำลังตื่นเต้นอยู่
คนที่ขับรถอาจจะเป็นเรานะเพราะว่ามันเราคือนั่งหลังไง เนี่ยไม่เมารถแล้วตั้งแต่พ่อพาก่อนไปดอยอินทนนท์ ก็แต่ก่อนตอนเด็กเมารถทุกประเภท
ขายของนี้ตลอดทางเลยเหรอ
พอพ่อบอกไปดอยอินทนนท์นะสามคนพ่อนั่งหน้าปล่อยเด็กสองคนนั่งข้างหลัง
รถไฟเขาขับนี้
ไม่ เลย
เออเขาไม่ได้ขับเร็วๆเหรอ
เลย
ประมาณเนี้ยแหละ
ไม่
มันเร็วกว่านี้ไม่ได้
เออ
<laughs> เดี๋ยวล้อหลุด <laughs> มันเก่าซะขนาดนี้
อ้าวแล้วที่แบบมันไปชนที่ต่างจังหวัดอะแรงๆอะ
อันนั้นสงสัย พวกรางอะไร ไม่มันก็แบบประสานงานกันผิดพลาดมั้งไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนั้นที่นั่งรถไฟอย่างนั้นแหละ
ไม่บางที่รางเหมือนดินมันทรุดอะไรอย่างงี้มั้งแผ่นดินสไลด์
นั่งรถไฟตามรถไฟ นั่งรถไฟตามรถไฟส่งรถไฟ
ก็เลยรางมีปัญหา
จ่ายตังค์เรียกของ
แล้วถ้าเกิดรถไฟวิ่งอย่างนี้หยุดไม่ได้เหรอ
หยุดได้
ที่วิ่ง
แล้วทำไมเขาเห็นรถตัดหน้าเขาหยุดไม่ทันอะ
รถไปแล้วเขาบอกว่ารถไปแล้ว
ก็นั่นแหละสิ
ไอ้อารมณ์ความรู้สึก
ไม่งั้นคงไม่ชนหรอก
ตก
คงวิ่งมาเร็วมากแล้วเบรกไม่ทัน
รถไฟขบวนสุดท้าย
เออแต่บอกรถไฟวิ่งได้แค่นี้ไง
แต่นั่ง
ไม่มันเร่งกว่านี้ได้แต่ไอ้เส้นนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ
รถมอเตอร์ไซค์ตาม ไปกัน
local
สี่คน
road local line
เอาคนละ ร้อยมอเตอร์ไซค์สี่คัน
คงวิ่งเร็วไม่ได้มั้ง
วิ่งมาตามสถานีสังเกตทุกอย่าง แล้วถามว่ามัน ตีตั๋ว คนละ20 บาทนั่งรถไฟ